อ๋อจำได้เหรอ มายังไง ฮะจะกินเหรอเอา มา ทำไมรู้ว่ามี ฮะ รอ รอก่อนเร็ว รอก่อนรอ อยู่ดีก็มาสะกิดนะตัวนี้ กำลังจะเดินมาหาซื้อกับข้าวกิน อ้าวเปิดไงเนี่ย หิวเหรอ จำได้เหรอเนี่ย เอ๊ ทำไมรู้ล่ะว่ามีอาหารฮะ เอา สะกิดขาอีก มา มา เอา กินไปเอา วางตรงนี้นะไม่งั้น อ่ะกินไป นู่น กินไปกินเป็นไหมอ่ะ กินเป็นไหม กินเป็นไหมอ่ะ กินไปกินไม่เป็นก็อดนะ มีแต่เม็ดนี่แหละ กินไม่เป็นเหรอ ตัวนั้นก็มีแต่ว่าไม่กล้ามานะครับ กินไป เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่ วันนี้กำลังจะกลับบ้านเจอหมา ที่เดิมนะครับวันนี้มากินข้าวต้ม กำลังจะกลับ มาเจอหมาพิการพอดี เคยเห็นเขานานแล้วนะครับ คิดว่าจะไม่เจอมาเจอกำลังจะถูกหมาอีกตัว กัดเอาขู่เอา นะครับเขาจะพิการข้างหนึ่งนะครับ ขาเขาจะ ไม่เท่ากันไม่รู้จะอุบัติเหตุหรือว่าตั้งแต่เกิดนะครับก็น่าสงสารก็กลัวนะครับนี่ ที่กลัวกว่าจะให้กินได้นี่เหมือนจะไม่กินวิ่งหนีไปรอบนึง ก็เลยลองเอาให้กินดูอีกทีหนึ่งเขาก็เลยเดินมาเหมือนมีเพื่อนเขานี่เพื่อนเขาอยู่ข้างๆผมให้กินแล้วนะ เขาเลยกล้าเข้ามานี่ อันนี้ก็น่ารักรู้ภาษานี่ นั่งอยู่ข้างๆนี่ครับ นั่งให้รออย่าแย่งเพื่อนนะ รอก่อนนะเข้าใจไหม รอนะ <laughs> นั่งแอบๆชิดๆผมเลยนะทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน นั่งรอก่อนนะ อย่าให้เพื่อนกินก่อนอ่ะ กินไป ดู ครับดูนั่ง ดู มาก่อนอ่ะ กินไป อ่ะกินไป ไม่กล้ากินนะกลัวยังกลัวอยู่ครับ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอามานี่มานี่ มามามานี่ เพิ่งรอ ไม่เอาวนมาอีกไม่เอา รอก่อนรอไป ให้กินไปแล้วนี่ ให้เพื่อนกินบ้างอ่ะ นี่มา กินไป ไม่เกี่ยวนะ ผลมาแล้วครับ คงจะให้กินได้ไม่นาน เนี่ยจะมาเลียหน้าอีกตัวนี้ กินไป เราไม่กล้ากินแล้วนะครับ คงจะให้กินได้เท่านี้ก่อนครับมัน มีโอกาสจะมาเอามาให้เขากินใหม่นะครับ เนี่ยมาเลียอีก แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายฝนนี่คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนตกแล้ว นู่นเห็นเขาไกลๆเขา วิ่งข้ามถนนไปแล้วครับน่าจะ พักอยู่แถวๆตรงนั้นแหละครับด้านหลังไอ้ ตรงแถวพงหญ้าแถวอะไรอาจจะมีที่พักของเขานะครับ ก็วันนี้อาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่เดี๋ยว วัน หลังจะมาใหม่นะครับมาดูใหม่ตัวนี้พิการน่าสงสาร ใครที่อยู่ บริเวณนี้นะครับตรง พิกัดก็คือหน้าเซเว่น ก่อนถึง การเคหะ บุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมี กลุ่มแก๊งน้องหมาอยู่ก็ไม่ดุนะครับแต่ละตัวก็เชื่องนะครับ ก็น่าจะเป็นหมาที่มีจรอยู่แถวนี้ ตัวพิการก็จะอยู่แถวนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ ไม่เห็นเขานานแล้วเป็นเกือบปี ก็เลยพอดีมีอาหาร เม็ดอยู่หลังข้างหลังก็เลยให้ นิดนึงแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่คุ้นกับอาหารเม็ดแต่ก็ทานอยู่ครับแต่ทานกำลังจะหมดไปแล้วรอบหนึ่งให้ไม่เยอะแล้วก็วางให้อีกแต่ทีนี้ฝนตกเขาก็เลย กลัวเราด้วย เขาก็เลยไปแล้วครับข้ามถนนกลับน่าจะกลับไปที่พักแล้วครับ ก็ใครที่ ใจบุญก็ มีเวลานะครับ ก็สามารถนำอาหารหรือมาหาเขาได้นะครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งเสาไฟนี่ครับที่เป็นไฟสูงๆนี่ครับนี่ครับเสาสูงนี่เขาข้ามไปเมื่อกี้ สักพักนะครับแต่ตรงบริเวณนั้นแหละครับ ข้ามไปผมไม่ได้ตามไปครับ ครับสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ